เครื่องนี้เกือบ 300,000 คุณจุกครับ
โอ้โห
ROG เต็มระบบจาก
iHAVECPU ครับผม
นั่นเริ่มคล่อง สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับ
iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับ
ครับผมปุก <laughs> ผมจุก iHAVECPU ครับ
ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องสวยกันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยากเก็บไว้เพราะว่า
ครับ อ่ะ อืม
คือเครื่องมันเนี่ยคุณจุกครับมันราคามันเนี่ยโหด
อืม เออ
ตึงแพง
ตึง อืม
หนักเครื่องนี้เกือบ 300,000 ราคาเต็มๆของเครื่องนี้คือ
โอ้โห
280,740 บาทยกตัวอย่างอย่างเคสเนี่ยพวกออกมารุ่นเดียวนะ ROG เนี่ย
อ่ะ
รุ่นเคส ROG ไม่หลากหลายนะ
อืม อ๋อก็มีเป็นจำกัด
มีรุ่นเดียว มีรุ่นเดียวครับมีรุ่นเดียวคือ
อ่าใช่ครับ
Hyperion GR701 ตัวนี้
โอ้สีขาวอย่างนี้
ซึ่ง ใช่ซึ่ง
อ่า
Hyperion GR701 เนี่ยถือว่าเป็นเคสอมตะการวางของโครงสร้างจะสังเกตดูนะมันจะปานีตมากนะ
อืมอืมอืม
สามเหลี่ยมนี้สามเหลี่ยมนี้แล้วโครงสร้างที่เป็นเหล็กตรงนี้สามารถหิ้วได้
โอ
ยกได้แล้วตัวนี้สามารถตั้งได้แล้วก็จุกเชื่อไหมว่าอันเนี้ยกับตัวเนี้ยแม่งเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ข้างในจะเป็น
้
ROG สวยงามเห็นไหม
อืมสีขาวหน้าจั๊ว
เป็นไฟขาวอันนี้เราเซตไฟสีขาวไว้ด้วยนะครับ
อ๋อขาวฟ้า
แล้วก็ ใช่ขาวฟ้าแล้วตัวนี้จะโชว์ความสวยงามของ power supply ด้วย
โอ
มันจะอาจจะมีกิมมิค้เล็กๆน้อยๆที่แบบมันอาจจะไม่ช่วยเลยแต่มันเท่
อ่ะ
รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เนี่ยเปิดออกมาอย่างเงี้ยปุ๊บ มีไขควง้
โอ
โคตรเจ๋งอะ เหมือนโรลอยมันจะมีร่ม อันนี้จะมีไขควงอยู่ข้างใน
อ่ะ
คราวนี้เรามาโฟกัสที่ฮาร์ดแวร์ 280,000 เนี่ยต้องบอกว่าบางเครื่องอาจจะแพงกว่าชุดน้ำ
อืม
custom ชุดน้ำ
อืม
ท่อลมท่อเหล็กอะไร
อืมเข้าใจครับ
แต่นี่คือเน้นๆก็คือเน้นที่ performance
อ่ะครับผม
เน้นที่ประสิทธิภาพนะครับดังนั้นทุกอย่างแม่งคือสุดของจริงเลย
อ่า ก็สุด
CPU คือ tier สุดในรุ่น
อืม
AMD Ryzen 9 9950X 3D
อือหือสุดแล้ว
สุดละคือปกติแล้ว 990X ปกติก็สุดอยู่ละ
สุดแล้ว
แม่งมี X3D มาอีกแม่งเล่น
โอ้โห
FiveM frame rate เท่ากับ 9800 X3D แล้วนะแต่ว่าในเกมอื่นๆก็สามารถทำ frame rate ถ้าไม่นับ FiveM เนี่ยนะ
อืม
ถ้าคุณไม่เล่น FiveM เนี่ยเกมอื่นๆแม่งทำ frame rate ได้เท่ากับหรือมากกว่า
โอ
นึกภาพ้ออกปะ
อ่าเร็วภาพ
แต่ว่าถ้าในการทำงานเนี่ยโปรแกรม Cinebench หรือว่าโปรแกรม CPU-Z หรือว่า Geekbench หรือว่า Blender หรือต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน
อืม
9950 X3D แรงกว่า 9800 X3 ถึง
อ่าใช่ครับผม
2 เท่าสำหรับ Motherboard ก็ ถ้าเป็น ROG ถือว่าเป็นตัวสูงที่สุดเท่าที่ผมหาได้
ของ ROG
ณเวลานี้นะ
อ่า
ROG Crosshair X870E ตัว Hero
โอ้โห
M.2 5.0 Polymo Lighting แล้วก็ทุกอย่างที่เป็น DDR5 หมด ดังนั้นเนี่ยบอร์ดเนี่ยจะมี backplate ข้างหลังด้วย สังเกตดูดิ บอร์ดมี backplate ป่ะ เขียนว่าฮีโร่ข้างหลัง แล้วก็รวมถึงเสา Wi-Fi 7 ด้วย แล้วก็มี
ครับ
Polymer Lighting 2 นี่เขาเรียกว่า Polymer Lighting
ข้างๆนี่เป็นอักษรใช่ไหม
ใช่แบบอักษรตรงนี้
อ๋อ
เห็นไหมแล้วก็ heatsink มันจะวางตัวได้สวยงามมาก
เห็นครับ
ชิปเซ็ต X870E ตัวบนสุด Extreme สามารถที่จะ overclock เพิ่มได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ Memory ฮะ Kingston Fury Beast ตัว RGB 64 GB
อืม
RAM 2 แถวแถวละ 32 GB
ครับผมเข้าใจครับ
เนี่ยใส่ไป 2 แถวเห็นไหม
เห็นครับ
Dual Channel ใช่ไหมครับ
รวมเป็น 64
ใช่ และมาในถึงอีกตัวหนึ่งทำให้เครื่องนี้พุ่งไปถึง 208,000 คือการ์ดจอ
โอ้โห
การ์ดจอตัวนี้เป็น ROG Astral GeForce RTX 5090 เหล็กหมดเลยนะ
โอ้
ดูดีๆดิเนี่ยให้จับได้เลยนะ
อืม
ตัวนี้ anodize เป็นสีดำ
ใช่ครับ
เพราะปกติแล้วถ้าเป็นสีเงินปกติอะเวลาใช้มานานมันจะหมอง แล้วก็จะมี strip ตรงนี้เป็นไฟ RGB นี่ไฟ
ตรงนี้สวยนะ
ก็เป็นผู้ดีมากนะตรงนี้เขียน
อืมสวยนะ
Republic of Gamer แล้วก็เรื่องการระบายความร้อนอะไรเงี้ย คือการ์ดเนี่ยหนักเป็นโลนะ กินพื้นที่เยอะมากเนี่ยหนาเท่านี้ การ์ดหนาเท่านี้
อืมอืม
แล้วเป็น quad fan และยังมีตัวเพิ่มเติมอีกอย่างเช่นความสวยงามของ RGB
อืม
คือเขาเรียกว่า Cable Extension Lianli Streamer Plus Wireless
อ๋อ
นะครับ ทั้ง 24 pin และ 16 pin ตรงนี้
ครับผม
นะครับ และเวลาการเปลี่ยนไฟเนี่ยมันเปลี่ยนผ่าน wireless นะ มันมีตัวส่งสัญญาณแล้วก็เวลา sync ไฟมัน sync ไฟผ่าน wireless ได้ ไม่ต้องเสียบไฟ
อ๋อ
RGB แล้ว เมื่อก่อนมันจะต้องเสียบไฟ RGB ไง แต่อันนี้ไม่ต้องเสียบดังนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับผม
Lian-Li Streamer Plus เนี่ยตัว wireless เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ high end อาจจะแพงหน่อยเส้นละ 2-3 พัน
อ๋อ
คู่หนึ่งประมาณ 4,000 แต่ว่าสิ่งที่คุณได้มากกว่าความสวยงามคืออะไร
ครับ
คือความ
ความปลอดภัย
ปลอดภัย
อืม
ความคงทน
ครับ
นั่นแหละ นี่คือ Lian-Li Streamer Plus Wireless ครับ 24 pin ครับ ก็คือแบ่งเป็น 24 pin สำหรับเมนบอร์ดด้วย
อืม
แล้วก็ 16 pin สำหรับ VGA ด้วยนะครับ
ใช่
Power Supply ตัวจ่ายไฟก็สำคัญนะครับ ROG Thor 1,600 วัตต์ไทเทเนียม จ่ายไฟได้สูงสุด 1,600 วัตต์ที่ถือว่าเยอะมาก
เยอะมาก
เวลาคุณจุกใช้ได้ประมาณ 800 วัตต์
ผมใช้1,000
1,100 แต่นี่
ใช่
1,600 วัตต์
ใช่อันนี้เยอะมาก
พอมาตรฐาน 80 วัตต์ไทเทเนียม
ครับโอ้โห
นะครับ แล้วก็ประกัน 10 ปี แล้วก็ storage ครับจาก Samsung 990 Pro ครับ2 TB read 7,450 เมกเร็วที่สุดใน Samsung 2 เทอาจจะไม่เยอะแต่เร็วที่สุด ถ้าเราไม่นับ
อ๋อ
Gen 5 อย่าง 9100 Pro ที่ยังไม่ออกมานั่นเองนะครับถือว่า
แต่ก็เพียงพอ
เพียงพอ 2 เทถือว่าเหลือละ
ครับผม อืม
แล้วก็จะมี accessory เพิ่มเติมอย่างเช่นพัดลมอีก 4 ตัว Corsair iCUE Link LX 120 R RGB กับตัวปกติ อันนี้แบบปกติมันจะเป่าลมตรงนี้
อ่ะ
ไอ้ reverse blade จะอยู่ด้านนี้ครับ พอลูกค้าต้องการ 3 ตัวให้มันสวยๆไงเห็นปะเขาเลยเป่าให้มันเป็น
ครับ
reverse เป่าพัดลมเข้ามาแบบนี้ ชุดนั้นเนี่ยราคาเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคุณจุกไม่แพงนะ
ครับ
8,000 กว่าบาท
อุ้ย
Corsair iCUE Link Titan 360 RX LCD คือเป็นตัวบนสุด อันนี้คือจอขนาด 3.5 นิ้ว 640 x 480 หน้าจอเป็น IPS อันนี้โชว์ temperature ได้ สังเกตอย่างหนึ่งว่าหม้อน้ำ3ตอน
อืม
เห็นไหมงานโอ้โหงาน detail ดีจัดเก็บสายให้
อันนี้คือ สายว่าน้ำ
สายหม้อน้ำขึ้นไปเห็นไหมหม้อน้ำ3ตอน310 มิลลิเมตรแล้วก็พัดลมเนี่ยสังเกตไหม
อืม
อันนี้คือพัดลม RX 120 จำนวนเท่าไหร่3ตัวและเครื่องนี้เกือบ
ครับ
300,000 ขอเก็บเครื่องนี้ไว้ในความทรงจำและนี่คือเครื่องนี้จาก
อ่า
iHAVECPU นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันคำเดิมนะคุณจุกครับ
ครับ ครับผม
เรามีปัญญาประกอบ 280,000 เรามีปัญญาประกอบ
อืม
300,000 จริงๆเรามากสุดที่
อ่า
900,000 นะคุณจุกไม่ทันนะตอนนั้นคุณจุกยังไม่มานะครับ
อาจจะมีไปแล้วประกอบแล้วด้วย
มีไปแล้วดังนั้นเนี่ยเครื่องไม่ถึงหมื่นสบาย
โอ้ชิวชิว
2-3 หมื่น
ชิวชิวๆ
เหลือๆดังนั้นเนี่ยไว้ใจได้
เหลือๆครับ ครับผม
นี่คืออีกหนึ่งความไว้ใจลูกค้าไว้ใจเรา
อ่ะ
เราก็ตอบแทนลูกค้าให้อย่างเหมาะสมและกลายเป็นเครื่องนี้นั่นเองครับฝากด้วยครับเครื่องนี้ครับจาก
ถูก iHAVECPU ครับ
บายบายเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ